ครับสวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับทำลองแล Channel นะครับวันนี้จะมาทำอะไร มาดูกัน นี่ ได้มาลาวนี่พลาวงอกหน่วยหนึ่งนะครับผม มี FC นะครับ บอกมาว่าอัดคลิปแต่เป็นภาษาใต้ภาษาใต้วันนี้ให้เล่งภาษากลางมั่งได้ไหมนังวะโทรมาจากเทปดูเดี๋ยวมาลองเล่กันว่าผมจะพูดภาษากลางมันหรือ วันก่อนพูดแล้วเหมือนคนหนังอ่านหนังสือทอกแท็กทอกแท็กทอกแท็ก ถ้าไอ้ก็ไม่รู้เดี๋ยววันนี้ลองพูดกลางแบบใน ทำนองใต้เว็บเล่ากันว่า เดี๋ยวจะมาแหลงกลางกันเนาะ น่าเปล่าหน่วยนี้เดี๋ยวเรามาจะเฉียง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 ปอกเปลือกออกให้หมด นะ แล้ว เอาไปขูดขูดให้เกลี้ยงก่อนแล้วเอามาให้ดู ถ้าว่าผมมานั่งขูดให้ดูแล้วตั้งมานั่งผ่านั่งเฉียงให้ดูเสียเวลาเนาะ เดี๋ยวผมทำให้เกลี้ยงแวววับแล้วเอามาอวดแล้วเดี๋ยวพอเกลี้ยงแวววับแล้วเดี๋ยวผมเอาไปเลี้ยงรากลงกระถางให้มันสวยไอ้นี้กรีดกรีดให้มันสวย แลที่ว่ามันจะสวยงามแค่ไหน นี่แหละ FC บอกว่าให้พูดกลางไอ้ยา ได้มาแล้วแลความห้ามของมันที่แต่พี่น้องนี่ แลรากมันนี่ห้ามหนัดเหนียน เดี๋ยวขูดให้เกลี้ยง แล้วลงกระถาง แล้วก็ เลี้ยงรากมันไว้ สักพักแล้วเดี๋ยวให้ดูแล้ว เดี๋ยวผมลงกระถางเสร็จผมให้ดูนะพี่น้องว่าห้ามกันไหนน่าว่าห้ามพลับพลับ อันนี้เดี๋ยวกรีดยอดมันก่อนพี่น้องเฮ้ย เนี่ยกรีดตรงนี้กรีดตรงนี้ กรีดน้อยๆผมใช้ มีดเหมือนเดิม ของมันมีอยู่ในบ้านแล้ว กรีดให้นี่ กรีดตามขอบมันนี่กรีดลงไปกรีดลงไป ขีดเลยพี่น้องขีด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  ขีดแต่งมันน้อยๆก่อน ขีดลงไปให้มันแตกเนาะแตก ให้มันเตี้ยน้อยๆถ้าไม่ขีดเนี่ย มันสูงลาว มันสูงแต่มันไม่ห้ามเลยพี่น้อง นี่มันยังสดอยู่เลยพี่น้องเอ้ย มันกรีดได้เลย ถ้ามันแห้งแล้วมันแข็งนี่พี่น้องเอ้ย รากห้ามนี่อื่นไม่รู้พี่ต้นนี้พี่น้องเลย ห้ามหนัด เหมือนที่ผมว่าเลย ให้มีดคมๆนี่ ของเรามีในบ้านแล้ว เลเส้นกันพี่น้อง เรียกเลกาบเลเส้นมัน ค่อยๆเฉือน เฉือนมากกัน ถึงข้างในอ่อน ฮักกันลาว ทุกๆคน นี่ เสร็จแล้ว ดูครับพี่น้อง นี่สวยเลย กะลา แล้วก็ต้น ผมกรีดมันไว้แล้วนี่ มันเป็นสองยอด ผม จะเลี้ยง ไว้ในนี้สักพัก แล้วก็เอาผ้าชุบน้ำปิดไว้ ห่อโคนนี่กัน ปิดไว้แบบนี้ ให้มันจุ่มน้ำ คือ ที่ทำ แบบนี้ เลี้ยงรากมันให้ยาวเลยพี่น้อง นี่ เลี้ยงรากมันไว้สักพักก่อน แล้วก็ ค่อยเอามาลงกระถาง ห้ามปรับเลยอย่าบอกให้ นี่เพิ่งเริ่มต้น แล้วเดี๋ยวจะให้ดู คืออันนี้ ที่กรีดนั่นแหละวันก่อนที่ปอกวันก่อน ไม่รอด พลือมั่งล่ะพี่น้องทำมะพร้าววันนี้ชอบใจไหมถ้าชอบอ่ะ กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะ แล้วก็ ชอบไหมที่แหลงกลางถ้าไม่ชอบบอกกันนั่นจะแหลงใต้หลบเหมือนเดิม แหลงกลางไอ้ยาถ้าแหลงแบบวันก่อนอ่านหนังสือชอกแจ๊กชอกแจ๊กไม่ร้อย ถ้าแหลงพันนี้สาวว่าร้อย ถ้าแหลงใต้ มัน เลยเครียดจังโน แหลงกลางวันนี้ สาวว่าอย่างเพื่อ พูดชัดมั่งไม่ชัดมั่ง ภาษาเราคนใต้ FC ที่กรุงเทพที่โทรมาแหลงกลางให้แล้วนะถ้าอยากให้แหลงอีก โทรมาแล้วเดี๋ยวทำให้ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้จนจบนะ ถ้าถูกใจยัน กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะ ขอบคุณครับ